โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน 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 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
ก็ต่อไปนะคะเราก็จะเป็นพิธีการ มอบใบประกาศนะคะ ได้ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญป้าจิตนะคะ ประธานศูนย์วัฒนธรรมไทย แล้วก็เป็น founder ด้วยนะคะ I would like to ask Mrs. Sujitra Paliwong, the founder and also the president of Thai Cultural Center, to present the certificate to our students. ขอเชิญเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องพูดชื่อห้องคุณให้คุณไง เพราะคุณจะต้องไปนั่งถูกไหม
Oh, here
อันไหนห้อง
อันนี้ตามเลยเลยนะ So we are going to start from K1. So คุณออฟ เอานักเรียน K1 เข้าแถวเลยนะคะ
K1 เข้าแถวเลยค่ะ เอา K1 เข้าแถวเลย คุณต้องไปช่วยป่ะ <laughs> น้องหญิงช่วยพี่ออฟหน่อยลูก คุณติ๊กเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนชื่ออะไร